นี่นะครับ วันนี้นะครับ เรามาดู วิถีชาวบ้านนะครับ นี่คือการ ทำจากมุงหลังคาแต่ไม่ใช่จากนะครับ อันนี้ทำจากต้นปาล์มใช่ไหมพี่ ต้นปาล์มกับไม้ไผ่ วิธีนะครับเราก็เอาไม้ไผ่ มาผ่าแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ แต่ท่อนปลายต้นปลายนี้เราจะผูกลวดไว้ กันหลุดออกจากกันนะครับ นี่นะครับ อ่ามันจะเป็นข้ออยู่นะครับ แบ่งเป็นสามส่วน อ่า ใช้ในการสานทับกันนะครับสามส่วนนี้ นี่ครับ อ่านี่ครับวิธีดั้งเดิมนะครับ อันนี้เราจะเอาไปมุงไก่ใช่ไหมพี่ ทำหลังคาไก่ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราไปดูหลังคาเล้าไก่กันเลยครับ นี่นะครับ หลังจากตรงนั้นมา เราก็มามุงนะครับ อ่า ครับวิธีสาน อันนี้เป็นไก่ไข่นะครับ เพิ่งเริ่มนะครับ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับถ้าสมบูรณ์เราจะอัพ มาให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ